ค่ะวันนี้อยู่ช่องวันนาชมนี้นะเองวันนี้เป็นวันเกิดหนูวันที่ 24 มีนา เราจะบอกไว้ในคลิป ที่แบบว่าคลิปดูหวยก็คลิป ที่เราเสี่ยงเซียมซีวัดปะโก ก็เดือนนี้ วันนี้เป็นวันเกิดของเราเขากินไก่กัน กับพ่อแม่
ฉลองวันเกิด
ตากล้อง
อ้าวอยู่ว่างเพิ่งเลิกเรียนนะ เจ้าของช่องเพิ่งเลิกเรียนมา หิวจัด ก็เลย ซัดก่อน เดี๋ยวรอแม่มาก่อน โอเคครับเดี๋ยว แกะไก่กินกัน โหกินแบบอะไรอร่อยแล้วหิวมากใช่ไหมเนี่ยดูหน้าดูนั่นดูหน้าคน หิว อันนี้มันมีอะไรบ้างอ่ะดูดิ
ต้มยำ
ไก่แซ่บอ่ะชิมให้ดูเลยว่าอร่อยจริงไหม
ไก่แซ่บ ช้อนไม่มี
รสชาติเหมือนเดิมเนาะ นี่ไง
นี่ช้อน ของใครรู้ไหม
โอ้ยนี่อะไร
แต่ไม่มีกระดูก
ไก่ไม่มีกระดูกเหรอ ไก่ไม่มีกระดูก กินที่ไหนกันเนี่ย เผื่อเขาให้ค่าโฆษณาไหมเนี่ย <laughs> มีค่าโฆษณาบ้าง
เรื่อง
โอเคน่ากินน่ากิน น่ากินมาก เนี่ยไปไหนเอาซอสเหรอ โอเคครับเดี๋ยวก็
กินดีกว่า
ให้ เจ้าของช่อง กินก่อนดูท่าทางจะหิวโหยมากเลยนะเนี่ย ต้องพูดอะไรไหมอ่ะ
กินดีกว่า
แม่ นั่งอวยพรลูกหน่อยดิ สุขสันต์วันเกิดเฉยๆไม่ต้องร้องเพลงนะคะ <laughs> นั่งใกล้ๆลูกหน่อยอวยพรให้ลูกหน่อย
สุขสันต์วันเกิดขอให้ลูกบ้านสุขภาพร่างกายแข็งแรงเรียนเก่งเรียนไม่เจ็บไม่ป่วย
โอเคได้พรแล้วได้กินด้วยนะ
กิน
โอเคนะครับแค่นี้ก่อนเดี๋ยว ทานก่อน
กินให้หมดนะ
ดูอาการแล้วหิวจัดๆมา โอเคครับ อ่ะ มาดู หลังจาก เวลาผ่านไป20 นาที20 นาที 15 นาทีเนี่ย <laughs> กินเร็วมาก แสดงว่าหิวจริง หิวมากเลยครับ เนี่ยดูหน้าเนี่ยอิ่มแล้วเป็นไงสบายใจขึ้นไหม <laughs> ไม่พูดไม่ได้นะเพราะปากยังมีของเต็มอยู่ โอเค จบภารกิจนี้แล้วครับเดี๋ยวแต่ว่ายังมีอีกนะยังมีภารกิจสองอีกนะ จะไปไหนไปอุดหนุนร้านไหนตอนนี้ ช่วยบอกหน่อย
เส้น
ฮะ ยังต้องไปเซเว่นเส้นอีกนะครับเนี่ยดู นี่ขนาดนี้แล้วนะ จะมีที่ใส่ Swensen's อีกนะ โอเคเดี๋ยวตามไปดูที่ Swensen's
จ้าที่เดียวกันนะ
เรื่องตกลงเอาอะไรเนี่ย
ให้เด็กวันเกิดเด็กน้อย
อะ เอาอะไร
นี่นะ
อ๋อ
โอเค
โอเค
จ้ะ ครับผม
ตกลง
เอาคืนพี่กลับไปลูก
เลือกตั้งนานเนี่ยตกลงได้ยังเนี่ย ได้อะไรใช่ไหมตกลงได้อะไร
ได้บานาน่า โบ๊ท
Banana Boat
189 บาท
Banana Boat แบบที่อยู่บางแสนนั่นเหรอ กินได้เลยเหรอ
พ่อถามดูก่อน
ไม่ Banana Boat ที่อยู่บางแสนอ่ะ
นี่มันแก้วเธอนะ
จำได้ป่ะ Banana Boat ที่อยู่บางแสนเป็นไง อ่ะ
จำได้
เออเนี่ยแม่สั่งมา จะกินหรือจะขี่เนี่ยตกลง
มันเป็นไอติม
เอาละนึกว่าจะขี่ เอาเดี๋ยวเรามาดูว่าเป็นยังไง
เราก็ไม่ได้ดูนี่มีส่วนลดอะไรด้วยนี่วะ
เดี๋ยวเรามาดู
โอ้ยมีนี่ไงโอ้ยไม้เราลืมดูอ่ะ
กล้วย
เอาอีกแล้ว
เออ
ไหนอ่ะ
นี่ไงมีบานี่ นี่มันราคาเท่าไหร่วะ
นี่ขนาดสั่งไปแล้วนะ ยัง <laughs> ไม่เปลี่ยนใจ
ไม่ดูดิไม่มีบานี่แต่เหมือนพี่เอาเคยสั่งคล้ายๆอย่างเงี้ย
ไอ้ดูเดี๋ยวมันจะเปลี่ยนใจทันเหรอดูดิ
ไม่ทันแล้ว ไม่ทันละไม้เอ้ย
โอ้อ๋อกินตามนั้นนะ เดี๋ยวค่อยดูว่าของที่มาเป็นยังไงนะ
ลองดูกินหมด
อ๋อในที่สุดก็มา
มา
แล้ว ดูหน้าตาเป็นยังไงอ่ะ โอ้ย
ไอเสียติมบานาน่าโบ๊ทอย่าจิ้มอย่าจิ้มแม่ถ่ายรูปก่อน
วันนะโพส เออทำไมหน้าตาไม่เหมือนที่เราเห็นที่บางแสน banana boat เนี่ยคนละอย่างกันนะ
เอาตัวนะ
อ๋อ จะเปิดก่อนไหมเจ้าของคลิปอ่ะ
เจ้าของเปิดก่อน
นะ
เดี๋ยวถ่ายรูปก่อน
อ๋อให้แม่เอา
พ่อถ่ายรูปพ่อถ่ายรูปคู่เขาหน่อยไม่ถ่ายรูปมาพ่อมันมั่วจริงเลย
ถ่ายรูปอีกแล้ว
มันต้องไปนั่งทางโน้นไงบอกว่ามันไม่
ทุกอย่างมันจะเป็นเหตุการณ์นะครับตอนนี้
ไปนั่งทางโน้นไปกับพ่อพ่อไปทางโน้น
ก็ถ่ายรูปกันหมดโอเคเขาจะเปลี่ยนมุมเดี๋ยวเขาจะเปลี่ยนมุมเลยสักครู่สักครู่โอเคครับลุยครับ ตอนนี้ได้เวลาลุยนะ นี่อะไรอ่ะ โอ้ กินเข้าไปเลยก็ตาลอยเลยครับเนี่ยดู <laughs> มันอร่อยยังไงหรือไม่อร่อยมันตาลอยได้ไง เอากินให้พ่อดูหน่อยว่ามันยังไง
มันมีสามรสมีวานิลา
โอ้รู้แล้ว ถึงได้เรียกบานาน่าไงเพราะมันมีบานาน่าอยู่ใช่ไหม ใช่ไหมโอเคเหรออร่อยเหรอ รสชาติเป็นไงหวานไหม หวานมากไหม
หวานเหมือนมีอัลมอนด์
ไม่ใช่อาร์มอนด์
ไม่รู้อะไร
นี่ไงเนี่ย
มันคืออะไร
ไม่ใช่
ตักไปเลยต้นนี่ตักครีมไปก่อน
เนี่ย
โอเค
หนูต้องตักครีมไปก่อน
โอเค
แม่ดูนี่มันเป็นอัลมอนด์
หนูจะตักตรงไหน
โอเคกินเลย
แม่ดูนี่แม่ดูนี่ ดูนี่ก่อนเนี่ย
หนูจะตักตรงไหนตักไปตักครีมไปก่อนดิ ไม่กล้ากินหรอก
ชิมดูก็รู้ว่าใช่ไหมอัลมอนด์อ่ะใช่ป่ะ ไม่ใช่ป่ะ ใช่ป่ะ
ใช่
อันนี้อร่อยเนาะ สีเหลืองอะไรมาจาก
วานิลาไม่กินอะไรไม่ได้
กินครีมด้วยแกแม่ไม่อยากกินครีมอ้วน
เหมือนแย่งกันยังไงไม่รู้ กินกิน
มองหน้าว่าชาติไหนจะได้กิน
กินไปเถียงกันไป
พ่อไปถือกล้องไป
ไม่ได้กินแล้วพ่อกำลังถ่าย
จะได้กิน
อยากดูว่าคนกินนั้นเป็นยังไงอ่ะ ดูหน้าดูหน้า อ้าวก่อนเพื่อนเลยไอ้นั่นนะพ่อเล็งๆไว้แล้วนั่นเนี่ยเอ้าเอากลับมาใส่อีก
มาไว้ก่อนมาไว้ก่อน
โอ้ย โอ้ยกลัวหมดอีกอ้าวเอาดิ
ขี้เกียจ
อย่างนี้เดี๋ยวแล้วพ่อจะกล้ากินไหมเนี่ย
บอกว่ามาได้แล้วยังเหรอ เหลือแล้วพี่เดียว กินดีๆแล้ว
โอเค กี่นาทีนะ ยังไม่พอ โอเค เอากำลังกินอยู่กำลังฟินเอาลุยต่อครับ
ไม่ต้องกิน อร่อยไหมคะ
เนี่ยตอนนี้ก็เป็นเวลาของเขานะครับ กินกันไปสองคนแม่ลูก กินไปดูโทรศัพท์ไป ช่วงเวลาแห่งความสุข จัดไปจัดไป พ่อหยุดถ่ายดีกว่าเดี๋ยวพ่อกินหมด โอเคนะครับแค่นี้ครับ